ช่วงโคนเขาเนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะประมาณ9 นิ้วนะตอน
โอ้
9 นิ้ว
นี้นะครับเนี่ยฝ่ามือเราปิดเต็ม
โหใหญ่กว่าฝ่ามือของคุณแม่เองนะคะหน้าเขา
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับพี่เต๋อเรามาที่ไหนคะพี่เต๋อ
มาที่เชียงรายครับ
มาที่เชียงรายเรามาที่เหนือสยามฟาร์มควายไทยนะคะซึ่งอยู่ที่เหนือสุดของประเทศไทยและที่อยู่ข้างๆของคุณแม่นี่คือพี่หมาแล้วก็พี่นิรุตนะคะซึ่งช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะพี่นิรุตค่ะ
ผมนิรุตเป็นเจ้าของมังกรเงิน
ค่ะ
ฟาร์มเหนือสยามฟาร์มควายไทยครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือพี่นิรุตนะคะถือว่าได้มังกรเงินมายังไงคะพี่นิรุตตัวนี้
อ๋อได้มาจากบ้านลุงติ๊กครับ
ค่ะ
บ้านติ๊กควายไทย
อ๋อแล้วเรามีการดีลกับลุงติ๊ก
ครับ
นานไหมคะพี่
ก็ไม่นานครับ
ค่ะ
ดีลกันสักพักหนึ่ง
อือฮึ
ภายในวันเดียวจบ
ค่ะ
ครับลุงติ๊กก็แบ่งให้
ทำไมมีหน้าทองอะไรหรือเปล่าครับพี่ <laughs> เพราะว่าปกติ
<laughs> ก็เหมือนเป็นความบังเอิญด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แกเห็นเราอยากได้มั้งเห็นว่าเราตั้งใจอยากจะเลี้ยงอ่ะแกก็เลยแบ่งมาให้
พี่นิรุตนี่เริ่มมาเลี้ยงควายจริงๆจังๆที่เชียงรายนี่นานแค่ไหนอะคะพี่
ก็ตอนเอามังกรเงินกับปิ่นทองมาเนี่ยครับ
กี่เดือนกี่ปีอะคะพี่
ก็วันนั้นตั้งแต่วันที่5ตอนนี้ก็2 เดือน
โอ้ 2 เดือนครบ2เดือนเต็มโอ้โหถือว่าเป็นฟาร์มน้องใหม่สู่วงการแต่พี่นิรุตก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงควายมาก่อนใช่ไหมคะพี่แสดงว่าพี่ก็พอจะมองควายสายพันธุ์ไหนที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของเราได้อย่างเงี้ยเหรอคะพี่
2 เดือนเต็มวันนี้พอดี ครับ น้องใหม่ครับ ครับผม ก็พอมองได้อยู่ครับ
ค่ะทางฟาร์มนี่ก็คือเน้นเรื่องโครงสร้างเป็นหลักใช่ไหมคะเพราะว่าดูอย่างมังกรเงินตัวนี้คือเขามีโครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นสายพันธุ์ไหนบวกกับสายพันธุ์ไหนอะคะพี่
ครับ ใช่ มังกรเงินก็เป็นลูกของป่าเงินอุทัย
ค่ะ
กับแม่มากบ้านติ๊กควายไทยแม่มากก็คือแม่ของลุงเพชร
โอ้
และก็แม่ของอีกหลายๆตัวที่เป็นควายที่โครงสร้างที่มีชื่อเสียง
ได้โครงสร้างจากบ้านติ๊กควายไทยแล้วก็ทางพันธุกรรมของป่าเงิน
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นควายของท่านรองมาก่อนไหมคะหรือว่า
ใช่ครับตอนสมัยนั้นเห็นลุงติ๊กว่าอยู่กับท่านรองอเนก
ค่ะ
รองอเนกก็เลยลุงติ๊กไปขอทับเพื่อที่จะรับสลับสายแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวรักของลุงติ๊กที่ลุงติ๊กเก็บไว้
ค่ะ
ครับเก็บไว้ประมาณเนี้ย3 ปีครับ
โหเก็บไว้
3 ปี
นานมากๆเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ แกพูดถึงขนาดว่าแกจะเก็บไว้แทนลุงเพชรนะครับ
ค่ะเท่ากับว่าไล่ทางพันทางสายคือเขาเป็นน้องแท้ๆของลุงเพชรเลย
ตัวเนี้ยนะ ใช่ครับเป็นน้องแท้ๆลุงเพชร
โอ้โห นี่นะคะมังกรเงินถือว่า
ตัวนี้สูงมาก
สูงมากไหมพี่เต๋อ
แค่3 ปีนะ
เขา3 ปีเต็มหรือว่า3 ปี
3 ปีประมาณ 3 เดือนกว่าครับ3-4
5 เดือน
เดือนนะครับประมาณนี้เขาเกิดมกรา
โอ้โห ความสูงของเขานี่ได้ประมาณเท่าไหร่หรอคะเนี่ยมองคร่าวๆนี่น่าจะ160อัพแล้วมั้งคะเนี่ย
ก็ ครับ อัพครับ
โห 3 ปีกว่าควายเจริญเต็มที่ก็ความสูงของเขาก็ประมาณ7 ปี
ครับ
โอ้ยอย่างนี้เท่ากับว่าเกือบ170กว่าแน่เลย
ก็ลุ้นก็หวังไว้ว่าน่าจะได้ประมาณนั้นครับ
พี่ชอบในตัวอะไรของมังกรเงินนะคะพี่นิรุต
ชอบในหน้าตา
ค่ะ
กับวงเขาของเขาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
หน้าเขาจะเป็นหน้าหล่อแล้วก็เขาจะใหญ่
อือฮึ
ครับเนี่ยอย่างช่วงโคนเขาเนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะประมาณ9 นิ้วนะตอน
โอ้
9 นิ้ว
นี้นะครับเนี่ยฝ่ามือเรายังปิดเต็มเลย
หูใหญ่กว่าฝ่ามือของคุณแม่เองนะคะหน้าเขาดูหน้าตาของเขาที่ไปทางรุ่งเพชรเหมือนกันนะคะคือเพราะว่านี่
ครับ กระดานเขากว้าง
หน้าผากเขา กว่า
และตรงนี้ยังอ่อนอยู่เขาว่า
ค่ะ
เขาเนี่ยจะออกไปได้อีก ตอนนี้เท่าไหร่นะร้อยระหว่างนู่นมาถึงเนี่ยมัน130กว่า
โอ้เท่ากับว่าเมตรกว่าเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
โหกว้างมากเลยจากนี่ไปถึงนู่นนะคะนี่
ครับ
วงเข่าของเขาเริ่มมีความจะขนาดแค่3 ปี 3 เดือนเขายังเข่าเขายังบานใหญ่กว้างถึงเมตร
ครับ
30แล้วพูดง่ายๆโอ้โหช่วงระหว่างวัดเข่าของเขา
ครับ
กระดานเข่าของเขาก็เกิน9 นิ้วแล้วมั้งคะเนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือของคุณแม่อีกนะคะ
ครับน่าจะ คืบกว่า
คือโหใหญ่มากแล้วชอบตรงสายพันธุ์นี้คือเรื่องหน้าตาของเขาเรื่องหน้าผากของเขาช่วงตรงนี้ของเขานี่นะคะมีความหล่อในตัวของเขาอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเขา
ครับ ครับ ครับ
บวกทางด้านทางป่าเงินก็คือทางด้าน ลำตัวความหนาของเขาด้วยไม่ว่าจะเป็น แข้งขาของเขาด้วยใช่ไหมคะพี่โหเขาก็ว่าเขามาเหมือนสูตรสำเร็จมาอยู่ที่มังกรเงินตัวเดียวเลยดิค่ะพี่
ใช่ครับใช่ครับ ครับประมาณนั้น
โอ้โหทั้งพันธุกรรมป่าเงินแล้วก็ทางด้านโครงสร้างของบ้านติ๊กควายไทยสังเกตได้
ครับ แล้วก็เป็นลูกของแม่มากแม่มากนี่ก็น่าจะเป็นควายที่ให้ลูกดีตัวหนึ่งครับ
ค่ะ โอ้ดีมากๆเลยอะค่ะเพราะว่าควายบ้านลุงติ๊กนี่แต่ละแม่พันธุ์นี่คือเขาค่อนข้างที่จะ
ครับ คัดสรรมาดีครับครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ
160ขึ้นนะครับ160ก็มี170ก็มีเนาะ
ดูความเป็นถุงเท้าแข้งขาของเขาไม่ว่าจะเป็น เล็บเท้าของเขาหน้าอกของเขา
ครับ
ที่สำคัญคือลำตัวโครงสร้างคือหนาหลังเขานี่ค่อนข้างที่จะไปทางป่าเงิน
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องลำตัวจุดเด่นของเขานี่คืออะไรบ้างคะพี่นิรุตมังกรเงินนะคะ
ผมว่าอัตลักษณ์แล้วก็รูปร่างสีผิว
ค่ะ ค่ะ
ทรงตัวเขาเนี่ยครับที่
ได้ความหนาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
ครับ แล้วก็เขาหน้าเขานี่เป็นใหญ่
นาคนนี้ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยอย่างนี้เรามีโครงการรีดน้ำเชื้ออะไรบ้างไหมคะพี่
อ๋อมีอยู่ครับโครงการรีดน้ำเชื้อ
แล้วเราจะเริ่มรีดประมาณเมื่อไหร่อะคะพี่
ก็ที่คาดการไว้ก็ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยครับ
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นช่วงน่าจะเกือบกลางๆหรือปลายเดือน
อ๋อก็เดือนนี้สิคะเนี่ย
ครับเดือนนี้ครับ
โอ้ก็เร็วๆนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ที่ เตรียมไว้
และถือว่าเป็นฟาร์มต้นแบบของจังหวัดเชียงรายเลยก็ว่าได้ไงค่ะทางกรมปศุสัตว์นี้เข้ามามีส่วนร่วมกับทางฟาร์มยังไงบ้างคะณปัจจุบันนี้ค่ะพี่
อ๋อก็ตอนนี้ก็เข้ามาดูแลครับ
ค่ะ
เข้ามาดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแล้วก็มีแนวคิดที่จะทำเป็นศูนย์รีดน้ำเชื้อ
เข้ามา ค่ะ
ของจังหวัดเชียงราย
อ๋อแสดงว่าทางปศุสัตว์ก็เริ่มให้ความสนใจ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะมาพัฒนาควายไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ใช่ครับเพราะว่าทางเชียงรายเราจะมีกลุ่มซึ่งมีบริษัทร่วมแล้วก็จะทำเป็นลักษณะศูนย์รีดน้ำเชื้อเป็นคอกปลอดโรค
ค่ะ
เป็นคอกที่ได้มาตรฐานนี่ครับเขาจะสนับสนุนครั้งต่อไปก็เห็นว่าทางกลุ่มของเชียงรายเนี่ย
ค่ะ
ก็ร่วมกันพัฒนามีผู้เลี้ยงควายอยู่จริงๆก็ 2,000 กว่าคน
โอ
แต่คนที่เข้ามาในกลุ่มเนี่ยก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ80
้ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควร
ครับ 80 ครับค่อนข้างเยอะค่อนข้างตื่นตัวมากครับ
ตื่นตัวในการหันมาเลี้ยงควายควายใหญ่ควายงามอย่างเงี้ยเหรอคะพี่โหตั้งแต่เหนือสยามฟาร์มเปิดที่เชียงรายนี่ก็คือประชาชนละแวกใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะให้ความสนใจยังไงบ้างคะพี่
ใช่แล้วตั้ง ใช่ครับ ครับ ครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมกันทุกวันนะครับ
โอ้มาชมมังกรเงินเนี่ยค่ะ
ครับมาชมมังกรกันทุกวัน
แล้วเขามาเห็นแบบอัศจรรย์ของเชียงรายก็ว่าได้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์3 ปีกว่าๆอย่างนี้ยังมีความสูงตั้ง160กว่า
ครับ
โหอนาคตเต๋อไม่ต้องพูดถึงและอัตลักษณ์ของเขาเป็นไงบ้างพี่เต๋อไปดูสำรวจไข่เขามา
นี่ไม่นี่
ไข่เป็นไงบ้างพี่เต๋อเนียนไหมลูก
เนี่ยนะครับ
เนียนไข่ของเขาเขาบอกว่าพ่อพันธุ์ที่ดีก็คือถือว่ามังกรเงินตัวนี้คือได้หนึ่งได้ความสูงแล้ว
ครับ
สำหรับคนที่จะหันมาทางสายโครงสร้างนะคะมังกรเงินถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของเขาลำตัวแข้งขาแล้วก็
ครับ ครับ
หน้าเขาของเขามาค่อนข้างที่จะไปทางลุงเพชรซึ่งเป็นน้องของลุงเพชร
อ่า
แท้ๆเลยนะคะหน้าตาก็หล่อ
ใช่ครับ ครับ
พอๆกันประกวดคู่ๆกันนี่คือเลือกไม่ถูกเลยนะคะว่าตัวไหนหล่อที่แน่ๆเหนือสยามฟาร์มมีพ่อพันธุ์โครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะหล่ออัศจรรย์อีกหนึ่งตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าเขาของเขานี่โหแต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าแค่3 ปีกว่าๆตรงนี้ประทับใจเขามากเลย
ครับ
เมตรกว่าแล้วอะ
เมตร30กว่า
โหแล้วตรงนี้ใหญ่มากๆอย่างที่พี่นิรุตบอกเลยว่ากรรมพันธุ์ของเขานี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมีความชัดเจนในตัวของเขาเหมือนเขาเป็นกึ่ง
ครับ ครับ
ทางโครงสร้างบวกพันธุกรรมที่ดี
ครับ
สายป่าเงินนี่ก็คือทุกท่านหลายๆท่านคือรู้จักกันดีอยู่แล้วว่า
ครับ
สายป่าเงินเป็นลักษณะแบบไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องลำตัวของเขาแล้วก็เนื้อหนังของเขาแข้งขาของเขามาผสมกับสายโครงสร้าง
ครับ ครับ
ซึ่งบ้านติ๊กควายไทย กว่าจะได้มาแต่ละตัวนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะทางเหนือสยามฟาร์มนี่ถือว่าสุดๆได้พันธุกรรมที่ดีจากบ้านติ๊กควายไทยส่งตรงจากลุงติ๊กด้วย
อ่า ก็ ครับก็แม่ของเขาเนี่ยแม่มากเนี่ย
ค่ะ
ก็จริงๆก็เป็นสายสืบทอดมากับพวกสายลุงติ๊กกับกำนันโป๊ต
โอ
ที่เป็นสายพวกเจ้าแอร์พวกทองสุกนะครับเห็นลุงติ๊กบอกว่ามันมีประมาณ3สาย
้ ค่ะอ๋อ
ในตัวของมังกรเงิน
ลึกๆลงไปใช่ไหมคะพี่
ครับ ทองสุกก็คือเปี่ยวใหญ่อะครับเป็นสายนั้นด้วย
ใช่ค่ะ โอ้โหเหล่าทอง
เป็นลูกเป็นหลานเหล่านั้นหมดเลย
โอ้เหล่าทองสุกด้วยใช่ไหมคะพี่โอ้โหเหมือนอยู่ในตัว
ใช่ครับ
มังกรเงินนี่
ใช่เหล่าแม่เขาอะนะ
ทุกอย่างเลยแต่เท้าเขาก็ใหญ่มากเลยสายพันธุ์นี้เท้าใหญ่เขาใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็บั้นท้ายของเขาเหมือนแบบ ช่วงตรงนี้ของเขา โคนหางของเขาเหมือนช้างเลยนะคะดู
ครับแต่เขาจะขาดความสมบูรณ์ไปนิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งมาทำเนื้อทำตัวได้2 เดือนเนาะ
โหแต่
เพราะว่าเขาไล่ทุ่งมาแต่เขาก็เลี้ยงมาสมบูรณ์นี่แหละแต่น่าจะเป็นลักษณะโครงสร้างเขาเป็นแบบนี้ด้วยเขาเลยอ้วนยาก
ค่ะ ค่ะ ทางเหนือสยามฟาร์มนะคะก็มีการรีดน้ำเชื้อด้วยก็เดือนพฤษภาเดือนนี้นะคะเริ่มมีจำหน่ายตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาใช่ไหมคะพี่ประมาณจัดส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้ในการรีดน้ำเชื้ออย่างเงี้ยค่ะพี่จัดส่งโดสละประมาณเท่าไหร่คะพี่ถามคร่าวๆก่อนนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ ครับ ตอนนี้ชุดแรกที่คิดไว้ก็คือโดสละ
ค่ะ
1,000 บาท โปรโมชั่นครับโปรโมชั่น
1,000 บาท โปรโมชั่นกี่เดือนคะโปรโมชั่นนี้
เดี๋ยวเราดูจำนวนน้ำเชื้อก่อน
อ๋อ
ครับ
โปรโมชั่นนี้คือ 1,000 บาท
ครับผม
แล้วก็มีจำกัดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
จำกัดไหมคะว่าหนึ่งท่านนี่ได้ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการจำกัดตรงนี้ไหมคะพี่
อ๋อตอนไม่จำกัดครับ
อ๋อไม่จำกัดด้วยอย่างนี้
ครับแต่เดี๋ยวเราดูตามความเหมาะสมเอา
อ๋ออย่างนี้เท่ากับว่าใครสนใจคือความอยากได้จริงๆเราก็ต้องหมั่นมาที่เหนือสยามฟาร์มควายไทยนะคะว่าเพราะว่าน้ำเชื้อนี่ค่อนข้างที่จะมีจำกัดอยู่นะตอนนี้เริ่มจะจำหน่ายจริงๆก็ประมาณพฤษภามิถุนา
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างพี่นิรุตบอกนะคะท่านใดสนใจก็มาที่เหนือสยามฟาร์มได้แล้วก็มังกรเงินก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ค่ะเราชมสุดยอดพ่อพันธุ์ของเหนือสยามไปแล้วเรามาชมสายแม่พันธุ์กันบ้างนะคะซึ่งแต่ละตัวที่นี่นะคะ ถือว่าเด็ดไม่แพ้พ่อพันธุ์เหมือนกันค่ะคือทั้งโครงสร้างพันธุกรรมมาทุกอย่างนะคะซึ่งอยู่ด้านหลังของคุณแม่นี่คือชื่ออะไรคะพี่นิโรธตัวนี้
แม่เมษาครับ
แม่เมษานี่ได้มาจาก
จากคอกผู้ใหญ่แคท
อ๋อจากพี่แคท
ครับผม
อ๋อเมษาตัวนี้นี่คือเขามาจากสายพันธุ์ไหนกับสายพันธุ์ไหนคะพี่
สายพันธุ์เป็นลูกของกระทิงผู้ส่วนแม่เขา เป็นควายที่อยู่คอกน้องหนึ่งหลานลุงติ๊ก
อ๋อไปกันมากว่าจะมาถึงจุดพี่นิรุตได้นี่ใช้เวลาในการจีบฟาร์มของคุณแคทนี่นานไหมคะเนี่ย
ครับ อ๋อไม่นานครับพอดี รู้จักกันแล้วก็แกเห็นว่าทางเราอยากได้แม่พันธุ์แบบนี้แกก็
แม่พันธุ์ ค่ะ
ให้เอามาใช้
ได้ข่าวว่าตอนนี้เขาก็เริ่มท้องแล้วใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับท้องอยู่ครับ
ท้องกับ
ท้องกับเพชรสยาม
โ
ครับทับสด
อ้โหคือสายโครงสร้างทางนั้นเลยนะคะเนี่ยที่ฟาร์มแห่งนี้คือมีสายโครงสร้าง
ครับ ครับ
หลายหลายรูปแบบมากเลยคืออนาคตเพชรสยามก็จะอยู่ที่นี่ด้วยสิคะ
ดังเพชรสยาม
โอ้โห
ก็ดีครับ
เท่ากับว่าใครเป็น FC ของเพชรสยามก็มาที่เหนือสยามก็จะมีให้เห็นด้วยเหมือนกันมีทั้งมังกรเงินทั้งสายเพชรสยามด้วยเลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ท้องประมาณกี่เดือนแล้วคะพี่
ตอนนี้น่าจะประมาณ8 เดือนนะครับ
โอ้8 เดือนก็ประมาณอีกไม่กี่เดือนก็จะคลอดแล้วดิคะประมาณ4 เดือน
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหพี่เต๋อเป็นไงบ้าง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
สวย
ใหญ่
เขาสูงร้อยเท่าไหร่คะพี่
150 กว่านะครับ
150 กว่าด้วยดูหลังของเขานะคะดูผิวพรรณของเขานะคะค่อนข้างที่จะ
ครับ ครับ ผิวจะสีเหลือง
โอ้โห
ครับ
พี่นี่ถึงชอบแม่เมษาตัวนี้เป็น
ก็ เราชอบในอัตลักษณ์มันแล้วก็โครงสร้าง
ค่ะ ทั้งโครงสร้างที่ดีด้วยอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับ
ดูถุงเท้าของเขาดูหน้าอกของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากดูนี่นะคะดูหน้าอกของเขาดูอัตลักษณ์ความเป็น
อ่า ครับ ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำครบทุกอย่างเลยนะคะตัวนี้
ครับ
โหชอบมากเลยผิวเขาเนียนมากเลยค่ะเหนียวเนียนผิวเนียนมากแล้วแบบดูเลยค่ะความสูงของเขาความใหญ่ของเขานี่
ครับ
มาเหมือนมาศูนย์รวมที่เหนือสยามฟาร์มทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะคะและอนาคตนี่ท้องตัวนี้ผ่านไปท้องของเพชรสยามก็จะใส่มังกรเงิน
ครับ ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้เราก็มีรอลุ้นกันทั้ง
ยาวๆเลย
ยาวๆได้แม่พันธุ์ที่ดีอย่างเงี้ยแม่บล็อกที่ดีอย่างเงี้ยค่ะพี่รู้มีโครงการที่จะแบบ
ครับ
รุ่นลูกของเขาเนี่ยจะเปิดให้กับพี่น้องชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรหรือว่า
อ๋อ มีครับมีครับ
อ๋อมีด้วยเหรอคะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะ เปิดกันยังไงคะพี่อย่างอาจจะมีโครงการจองในท้องไหมหรือว่าต้องออกมาก่อนหรือว่ายังไงอะคะพี่
ก็เดี๋ยวออกมาก่อนแล้วดูตัวกันเอา ครับ
ทางฟาร์มนี่ก็คือมีทั้งพ่อพันธุ์ที่ดีแล้วรุ่นลูกของเขาเราก็จะเปิดสู่พี่น้องที่มีความสนใจในการเลี้ยงควายริเริ่มในการเลี้ยงควายด้วยอะไรด้วยอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้8 เดือนตอนนี้
เพ ราะว่าทางฟาร์มของเราเราจะพัฒนาไปให้เป็นควายโครงสร้างควายยักษ์เนี่ยครับ
ค่ะตรงจุดตรงนี้หนูมองว่าคนที่เริ่มสนใจในควายโครงสร้างควายยักษ์อย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
คนในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะคือเขาตื่นตัวกันมากน้อยขนาดไหนคะคืออยากมีควายแบบส่วนมากควายที่หนูได้ยินมาคือควายทางภาคเหนือค่อนข้างที่จะตัวเล็กหน่อยอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยตื่นตัวแบบว่าติดต่อเริ่มกันมามีการติดต่อกันบ้างยังคะพี่
ครับ พอมีครับก็ตื่นตัวเยอะครับ
โอ้มาทุกวันไหมคะพี่ช่วงนี้
ก็มาทุกวันครับ
โอ้โห
มาทุกวัน
มาดูทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าจะมีแม่พันธุ์นำเข้ามาอีกแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
โอ้ณปัจจุบันนี้แม่พันธุ์ทางฟาร์มของเรานี่มีประมาณกี่ตัวแล้วคะพี่เพราะว่า
ตอนนี้ก็มีอยู่
ถึง10 ตัวไหมคะพี่
ประมาณ ถ้าไม่นับตัวเล็กอันนั้น 8ตัวถ้าเอาเข้ามาอีกก็ประมาณ12ตัวครับจะเป็นแม่พันธุ์ที่12ตัว
โห 12 ตัวแม่พันธุ์ของที่เหนือสยามฟาร์มนี่คือไม่ใช่แม่พันธุ์ที่120 130นะคะแต่เป็นแม่พันธุ์ที่150 145ประมาณนี้ป่ะคะพี่
ครับ ครับใช่ครับประมาณนั้น
โอ้โหถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะ
อ่า
คัดสรรมาเพื่อปรับโครงสร้างโดยเฉพาะเลยเลยค่ะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหตัวนี้แม่เมษานี่คืออัตลักษณ์ดูถุงเท้าของเขานะ
อ่า ครับ
ท้องดูท้องของเขาอ่ะนิ่มมากเลยผิวเขานิ่มมากผิวเขาสวยมากจริงเลยนะคะเนี่ยทางเหนือสยามฟาร์มนี่เปิดฟาร์มมาได้แค่2
ครับ
เดือนนี่คือเหมือนแบบซื้อความสำเร็จมาอยู่ที่ฟาร์มเหนือสยามค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะคือมาอยู่ที่นี่ค่อนข้างที่ให้พี่น้องชาวเชียงรายอย่างเงี้ยได้มาเห็นแม่ทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์โครงสร้าง
ครับ ครับ
ที่ใหญ่ยักษ์ แบบมหึมา
ใช่
คุณแม่ไม่อยากจินตนาการนะคะว่าพ่อพันธุ์ก็ใหญ่แม่พันธุ์ก็ใหญ่อย่างเงี้ยถ้าออกมาทั้งเพศผู้เพศเมียอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยต้องแบบ145
อ่า
50ขึ้นไปแบบ
อ่า ประมาณนั้น
เผลอๆ160 ด้วยเพราะว่าสายใหญ่ทั้งคู่เลยอะค่ะโอ้โห
ครับ ครับ ก็เราก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเนี้ย
ค่ะ
เราก็นำแม่พันธุ์ที่เป็นสายประกวดนะ
อือฮึ
สายสวยงามเราก็มีอยู่ประมาณสามตัว
อ๋อก็คือ
สี่ตัว
ทางฟาร์มนี่จะมีทั้งสายโครงสร้างแล้วก็เริ่มมีสายประกวดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เราอยากจะเอามานำมาใส่กับมังกรเงินแล้วเราก็จะดูพัฒนาการว่าถ้าสายโครงสร้างกับมังกรเงินลูกออกมาจะเป็นประมาณไหน
โอ้โห ค่ะ อืม อืม
แล้วก็สายสวยงามสายประกวดถ้าใส่กับมังกรเงินไปออกลูกมาจะได้ประมาณไหน
ค่ะ ในหัวสมบัติของพี่นี่รู้นี่คือเริ่มจินตนาการแบบว่ามองเห็นภาพสายโครงสร้างใส่กับสายโครงสร้างด้วยการสายแบบบิ๊กบึ้มกันอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
คือลูกของเขานี่จะต้องยังไงนะจะออกมาลำตัวเป็นแบบไหนหน้าตาจะเป็นยังไงหนูมองว่าพี่คิดถูกนะคือคนเราจะต้องมีการจินตนาการว่า
ใช่ครับ ครับ
แต่ละสายพันธุ์ที่ออกมานี่คือหน้าตาจะเป็นยังไงอย่างเมษานี่เขามีความสวยมีความ smooth ในตัวของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
หน้าตาของเขาจมูกของเขายาวเป็นสันเลยนะคะแล้วก็
ครับ
ดูช่วงตรงนี้ค่ะดูช่วงไหล่หน้าของเขาหูสูงมากเลยไหล่หน้าของเขามีความแบบนี่ดูนี่ลำคอช่วงคอเขานะคะช่วงนี้
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าอกเขาบอกว่าแม่พันธุ์โอ้ยพี่เต๋อ <laughs> เมษาเริ่มน่ารักขึ้นนะคะ
อืม <laughs> พี่มาจำไม่สายก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะพัฒนาดู
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตัวควายสายต่าง
อ๋อ
ตอนนี้ได้นำมาใส่กับมังกรเงิน
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาดูกันเนี่ยสามแนวทางเนี่ยที่ผมคิดไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าลูกออกมาจะได้ประมาณไหน
โอ้เท่ากับว่าทางฟาร์มนี่มีครบวงจรเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งสายต่างด้วยแล้วก็สายพันธุ์ควายไทยด้วยสายสวยงามแล้วก็
ครับ อ่า ครับ
โครงสร้างยักษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แต่สายต่างไม่ใช่ของเรานะเราให้เขามานำมาผสม
ค่ะ อ๋ออย่างนี้เท่ากับว่าทางฟาร์มก็เปิดสายต่างเข้ามาเพื่อที่จะผสมมังกรเงินได้ด้วยใช่ไหมคะพี่
เข้ามา เพราะว่าจริงๆในกลุ่มคนที่เลี้ยงสายต่างทางภาคเหนือเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรจะได้เห็นตัวอย่างว่า
ค่ะ ค่ะ
มังกรเงินใส่กับสายต่างไปแล้วเนี่ยออกมาได้รูปแบบนี้
อืม โอ้
ชอบไหมสนใจไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่พัฒนาสายต่างจะได้
มีกำลังใจ
มีกำลังใจ
อย่างนี้เท่ากับว่าทางเหนือสยามฟาร์มนี่แบบ open เปิดทุกอย่างเลยค่ะสายหลากหลายสายพันธุ์มากทั้ง
ครับ
สายต่างทั้งสายควายงาม
ครับ
ทั้งสวยงามแล้วก็สายโครงสร้างอะไรอย่างนี้พี่นี่รู้นี่ต้องแบบว่ามีมุมมองที่จินตนาการแต่ละสายนี่ค่อนข้างที่หลากหลาย
ครับ ครับ
อย่างสมมุติทางภาคเหนือเขาก็ควายเขาก็ไม่ค่อนข้างใหญ่อย่างเงี้ยเขาเริ่มเอามาให้มังกรเงินผสมกันบ้างยังคะพี่ตอนนี้
อ๋อก็มีติดต่อมาครับแต่ตอนนี้ก็รอรอบสัตว์ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
อยากรู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณแม่อยากรู้ว่าเพราะว่าได้ยินกิตติศัพท์ควายทางโซนภาคเหนือนี้ค่อนข้างที่ยัง
ครับ
ไม่ใหญ่มากอะไรอย่างนี้
ครับ
อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าใส่กับมังกรเงินแล้วเขาจะส่งลูกออกมาค่อนข้างไปในทิศทางไหนด้วยอะไรด้วยเพราะว่ามังกรเงินนี้โครงสร้างเขามา
อ่า ครับ ใช่ครับ
ใหญ่มากเนี่ยพี่นิรุนี่ตามหาจนเจอนะคะ
ครับ
ตามหามังกรเงินจนเจอซุ่มอยู่กับบ้านติ๊กควายไทยตั้ง3 ปีกว่านะคะที่แบบว่าไม่เท่าไหร่มาอยู่ที่เหนือสยามฟาร์ม
ครับ
สุดๆไปเลยนะคะทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีแล้วเรามาดูตัวนี้กันต่อเลยตัวนี้คือ
ครับ อันนี้ก็เป็นนางเอกของคอกอีกตัวนึงอันนี้ก็คือแม่ปิ่นทอง
ค่ะ
ที่มาคู่กับมังกรเงิน
ค่ะอ๋อ
ครับของบ้านลุงติ๊ก
ค่ะ บ้านลุงติ๊กส่งมาที่เหนือสยามฟาร์มนี่2ตัวแพ็คคู่เลยทั้งเพศผู้เพศเมียเลยทีคะเนี่ย
ครับแล้วใช่แล้วตัวนี้ก็จะพิเศษอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือเขาท้องมังกรเงินตัวแรก
โอ้ลุ้นประมาณกี่เดือนคะนี่ตัวนี้
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 5-6 เดือนนะครับ
5 ถึง 6 เดือนตัวนี้อู้เท่ากับว่าเขาต้องคลอดปีหน้าแล้ว
ท้องเขา อันนี้ก็เราก็จะได้เห็น
ค่ะ
สายบ้านลุงติ๊กเนี่ยที่อยู่ในเนี้ยเป็นลูกของมังกรเงิน
อืม
ครับ
โอ้แสดงว่าบ้านลุงติ๊กนี่คือนี่นะคะโครงสร้างเป็นหลักเหมือนกันนะคะ
ครับ
ทั้งเพศผู้เพศเมีย
อันนี้ก็จะเป็นแม่เขาก็จะเป็นแม่เหลืองทอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่งลูกออกมาตอนนี้มีชื่อเสียงก็หลายตัว
โอ
แต่เท่าที่ผมจำได้ตอนนี้ก็อยู่กับผู้ใหญ่แคทที่เป็นชื่อว่าอะไรนะเพชรทองแท้
้ ค่ะ อ๋อ
อันนั้นก็อัตลักษณ์ชัดครับ
โหแต่ตัวนี้ก็สวยนะคะเนี่ยแม่ปิ่น
<laughs> ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างใหญ่แต่
อันนี้แม่ปิ่นอะไรนะคะพี่แม่ปิ่นทองนะคะตัวนี้
ปิ่นทอง ส่วนมากควายที่นี่เป็นควายที่มีความสูงเป็นควายที่โครงสร้างควายสวยงามที่ผมว่าค่อนข้างจะใหญ่นะแต่ที่คนบางคนอาจจะมองว่ามันยังเล็กเพราะว่ามันอายุมันยังไม่ได้
ค่ะ อันนี้เขากี่ปีนะคะพี่
อันนี้ก็ประมาณ3 ปีเหมือนกันครับ
โอ้3 ปียังยาวๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
3 ปีนี้เขาก็สูงเกือบ150ได้แล้วมั้งคะ 45
น่าครับ
145ขึ้นเหมือนกันนะคะเนี่ยดูช่วงลำคอของเขาเนี่ยความเป็นอัตลักษณ์ของเขามาแบบ
ครับ ครับ
หน้าอกหน้านี่ดูช่วงหน้าอกของเขานะคะหน้าอกของเขาแข้งขาของเขามาลำตัวของเขามายาวมากเลยอ่ะอยากเห็นลูกมังกรเงินก็ต้องรอปีหน้าใช่ไหมคะตัวนี้
ครับ ครับ ใช่ครับตัวนี้เลยตัวแรก
ต้องรอก็คือมาทั้งพร้อมมังกรเงินด้วยแล้วก็
ใช่ครับมาครอบครัว
มาเป็นครอบครัวแพ็คคู่ตัวผู้ตัวเมียนะคะนี่ตัวนี้โอ้แต่หน้าตาเขาสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
ดูเข่าของเขาดูนะเขาเป็นผู้หญิงดูหน้าอกของเขาแล้วเขาท้องมังกรเงินด้วยเรามารอลุ้นกันดีกว่านะคะดูช่วงหลังของเขานะคะนี่ลำตัวของเขาท้องค่อนข้างที่จะลึกเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ
ดูเขาบอกว่า
ท้องอ่างใช่ไหม
ใช่ท้องอ่างแล้วก็ดูฐานนม
ด้วยกล้ามเนื้อครับ
ดูช่วงนมของเขานะคะดู
ผมว่าน่าจะสูงได้อีกนะดูช่วงขาเขายาวๆ
ค่ะ สูงมากเลยนะคะพี่ขนาดแค่3
ครับ
ปีกว่าๆอย่างเงี้ยหนูมองว่าเขาอาจจะ150ขึ้นด้วย
ครับ ครับ
สายไหนมากับสายไหนคะพี่
ก็เป็นลูก ก้าวเจริญ
ค่ะ
พ่อเป็นก้าวเจริญ
ค่ะ
แม่เป็นสายกล้วยหนองบัว
โอ้ใหญ่ก็ใหญ่มาเจอกัน
อ่า ครับ
ก็เลยเกิดมาที่หงเจริญตัวนี้
ครับ ใช่ครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ